สำหรับตัวนายเองเนี่ยคิดว่ามันไม่มีคำว่าช้าเกินไปอะค่ะ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็รักในสิ่งที่เราจะทำจริงๆอะค่ะ
ผมอยากจะเอาธงชาติไทยเนี่ยไปติดที่หน้าอกผมเนี่ย แล้วไปเดินอยู่ในเวทีของชิงแชมป์โลก
สิ่งที่ทำให้เราสองคนเนี่ยมาอยู่ในจุดสูงสุดของวงการกีฬาลีลาศในประเทศไทยได้เนี่ยก็คือความมุ่งมั่น
ผมอยากให้ทั่วโลกรู้ว่าคนไทย มีศักยภาพพอที่จะไปแข่งในเวทีระดับโลกครับ
ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่ต้องเสีย เราเต็มที่กับมันเรามุ่งหน้า เราไม่มีถอยหลัง
เราก็ใช้คำที่เขา ทับถมเรากดดันเราเงี้ยค่ะมาเป็นแรงผลักดันให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้นอุปสรรคคือความแข็งแกร่งอะค่ะ